3 สิ่งที่จะทำให้ผู้ชายเสพติดเรานะคะ อย่างแรกนะ คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุข ถ้าวันนี้ค่ะ คุณทำให้เขารู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุขได้นะ เขาจะอยากจะอยู่กับคุณนะ อะไรที่จะทำให้ผู้ชายรู้สึกสบายใจ รู้สึกมีความสุข คือเมื่อเวลาเขาอยู่กับเราค่ะ คีย์คือเมื่อเวลาเขาอยู่กับเรา เขาจะต้องรู้สึกสนุกนะคะ โดยที่ว่าคุณอาจจะมีกิจกรรมร่วมกับเขาไปทำอะไรสนุกๆด้วยกันนะคะ และนั่นค่ะจะทำให้เขาอะค่ะขาดคุณไม่ได้ ข้อที่2ค่ะ คุณจะต้องให้เขารู้จักลงทุนในตัวคุณนะคะ การลงทุนณที่นี้นะคะ คือการลงทุนแรง ลงทุนใจ ลงทุนทรัพยากรของเขาค่ะ ลงทุนความคิด ลงทุนสมอง ลงทุนเวลากับเราค่ะ แล้วอะไรอะคะที่จะทำให้เขาลงทุนในตัวคุณ คุณจะต้องรู้จักหาวิธีค่ะ ให้เขายกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้จะต้องนัดเจอกัน คุณอาจจะให้เขาอะค่ะ เป็นฝ่ายมารับคุณไปทานข้าวนะคะ หรือเขาจะต้องรู้จักที่จะใช้สมองในการที่จะแก้ปัญหากับคุณ หรือลงทุนเวลาบางอย่างสำหรับตัวคุณนะคะ ทางจิตวิทยานะ ถ้าเกิดเราลงทุนกับสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นย่อมมีคุณค่าเสมอค่ะ เราเช่นกันนะ และก็อย่างที่3ค่ะ คุณจะต้องให้ของขวัญให้กับเขานะคะ อันนี้คือคีย์หลังจากที่เขาลงทุนกับคุณแล้วนะคะ สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องรู้จักให้เขาโดยการอาจจะขอบคุณเป็นของขวัญหรืออาจจะจุ๊บแก้มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็บอกขอบคุณทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่เขาลงทุนให้กับคุณนี่คือ 3 สิ่งนะคะ ที่จะทำให้ผู้ชายเสพติดคุณค่ะ LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆนะคะ